อัปเดตรีโนเวทห้องอาหารโรงแรมเราครับ ไป ตอนนี้บริเวณนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ย้อนเวลากลับไป หกสิบสาม วัน นี่คือภาพ Day วัน เลยนะครับ ช่างเต็มเลยนะฮะ ผมก็ต้องเดินทางบ่อยนะฮะ ไปนครปฐมมั่งนะฮะ ไปจตุจักรมั่งนะฮะ ไปหาข้าวของต่างๆ เพื่อมาปรับปรุงรีโนเวทโรงแรมเลยนะครับ นี่นะครับ ดูสภาพนะครับ อันนี้คือมาไกลจริงๆฮะ ซ่อมไปเยอะมากเลยครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นกองเศษปูนนะฮะ กองเท่าภูเขาครับ <laughs> เยอะมากๆเลยตรงนี้ แต่เดิมมันจะเป็น เอ่อ พื้นพรมนะฮะ ตอนนี้เราจะปูกระเบื้องกันนะฮะ ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะครับ ว่าจะเปิดทันวันแม่ไหมนะครับ เอาใจช่วยด้วยนะครับ เร่งปูกันเต็มที่เลยนะฮะ เพราะว่าอยากให้ทันวันแม่นะครับ และอันนี้ก็จะเป็นคืน สิบเอ็ด นะครับ ในที่สุดก็คือวันแม่ เช้าวันที่ สิบสอง ครับ เสร็จแล้ว โอ้โห ทันเวลาพอดีนะครับผม สวยเลยนะฮะ ตอนนี้ เงาวับเลยฮะ พื้นปูกระเบื้องใหม่เสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือทาสีฝ้าอีกนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็อีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ ผมมีปลั๊กเตรียมไว้ให้ลูกค้านั่งทำงานโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ นี่กินกาแฟไปนั่งทำงานไปชิลๆได้เลยนะครับ ตอนนี้โรงแรมเราก็รีโนเวทโรงแรมไปได้ประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ก็ทำไปได้เยอะแล้วยังไงก็เดี๋ยวมารอดูตอนเสร็จนะฮะ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับ นะ ไม่นานเกินรอ เดี๋ยวเจอกันครับ